สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาชม พระขุนแผน ไข่ผ่าซีกนะครับ ของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ ขุนแผนชนิดนี้นะครับ บางท่านก็ ไปตีเป็นหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับ แต่ว่า โดยสายหลวงพ่อกวยแล้วนะครับ เขามักจะนิยมเล่นพิมพ์นี้เป็น ของหลวงพ่อกวยนะครับผม เพราะว่า ขุนแผนไข่ผ่าซีกหลวงพ่อดีวัดพระรูปนั้นจะมีพิมพ์เดียวนะครับ คือพิมพ์ใหญ่สร้างจำนวนแค่800 องค์เท่านั้นนะครับ สร้างตั้งแต่ปี 2500 แต่ให้บูชาจริงนั่นปี 2513 นะ จากการที่ได้ไปศึกษาประวัติมา เมื่อนำพระขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยไปลงเช็คในกลุ่มหลวงพ่อดีเนี่ย มักจะถูกปฏิเสธว่าไม่ใช่ ขุนแผนหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะฮะ แต่โดยแท้ที่จริงแล้วนะครับ พระลักษณะนี้หลายคนหลายท่านอาจจะมีเหมือนผมนะครับ แล้วก็อาจจะกำลังหาวัดลงนะฮะ แต่ก็ ยังไม่ทราบนะครับว่าขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยสร้าง วัดใดออกวัดใด ทั้งที่ว่าเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมาตั้งแต่โบราณนะครับ นี่เลี่ยมเดิมแบบนี้เนี่ย ต้องเรียกได้ว่าปิดประตูเก๊นะครับเลี่ยมเก่าคลาสสิก แบบนี้นะครับ เป็นพระที่ยุคเมื่อก่อนนี่นะครับ เกจิคณาจารย์เนี่ย ท่านมักจะว่าจ้างโรงงาน ให้ผลิตพระให้นะฮะหลายๆหลวงพ่อนี่มักจะ มีพระชนิดเดียวกันอย่างนี้นะครับ เช่นหลวงพ่อทาบ วัดจบกคนพึ่งจังหวัดระยอง หรือหลวงพ่อกวยก็จะมีพวกพิมพ์นางพญาเนื้อดินพิมพ์ขุนแผนไข่ผ่าซีนี่ก็มีหลากหลายวัดนะฮะ หรือจะเป็นพวกเนื้อชินตะกั่วอย่างนี้นะครับนี่ บางหลวงพ่อนี่ก็สั่งโรงงานผลิตนี่ บางทีก็ไปเจอเป็น หลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัว บางทีก็ไปเจอเป็น หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ก็ ว่าจ้างโรงงานผลิต ก็จึงมีพิมพ์คล้ายๆกัน นะครับผม แต่ว่า ปัจจุบันนี้นะครับ เขาก็นิยมเล่นหากันเป็น หลวงพ่อกวยนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเลี่ยมเดิมนะฮะ เป็นเนื้อดินเผานะฮะ เลี่ยม เปิดหน้าเปิดหลังนะครับ ก็ ถามว่ามีความคมชัดลึกนะครับสำหรับเนื้อดินพิมพ์นี้นะครับ ลงกล้องไว้เนี่ยจะเห็นใบหน้านะเห็น แววตาเห็นปากของท่านนะครับนี่ ดูใบหน้านะดูตาท่านนะครับนี่ ดูปากท่านนะฮะ จะขมวดขึ้นมานะฮะนี่ ตามซุ้มใบโพซุ้ม กระหนกข้างนะนี่มีความคมชัดนะครับ ว่าเป็นพระเก่าพระเนื้อดิน นะครับ ปัจจุบันก็เล่นหากันที่หลักพันนะครับ หลักพันกลางๆนะครับสำหรับ พระ ขุนแผนไข่ผ่าซีกหลวงพ่อกวยโคสิตารามนะ วัดโคสิตาราม นี่ก็ถลอกเปิดให้เห็นเนื้อนิดๆนะครับสำหรับเนื้อดิน ก็ถือว่าเป็นการเลี่ยมเดิมเลี่ยมคลาสสิกนะครับนี่ ดูตามลายกรอบนี่ก็เริ่ม ปริเริ่มแตกนะครับ ตีหลวงพ่อกวยแพงกว่านะฮะถ้าไปตีหลวงพ่อดีไม่หลวงพ่อดีวัดพระรูปไม่แพงครับรุ่นนี้ต้องตีหลวงพ่อกวยครับแต่ว่าถ้าเป็นหลวงพ่อดีวัดพระรูปนี่เขาจะเป็นพิมพ์ใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ จะเป็นขุนแผน พิมพ์ใหญ่นี่เกือบเท่า หัวนิ้วโป้งมือนี่นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็น พระพิมพ์หลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็ได้ ลงเอาไว้ให้ทุกท่านได้รับชมได้ศึกษานะครับผม วันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผมโอกาสหน้ามี วัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ